ณรงค์พล Motor เออซ่อมมอไซค์สวัสดีครับ มีโช้คแผงคอตัวหนึ่งอ่ะ มันเป็นของ รถรุ่น Wave หนึ่งสองห้า i led ครับ เดี๋ยวมาดูกันที่สภาพเนี้ย มาลุ้นกันว่าจะหักไหม เจ้าของบอกดัดโลดหักไปหักไม่เป็นไร ดัดเลย เจ้าของอนุมัติแล้ว ถ้าเจ้าของให้ท้ายอย่างนี้ก็อืม จะไปเหลืออะไรอ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไม่ต้องวงไม่ต้องวงไม่ต้องวัดไม่ต้องอะไรอ่ะ ยกขึ้นดัดเลย ผมบอกตรงๆเลยนะ ทุกวันเนี้ยผมเจอโช้คอย่างเงี้ย ผมดัดผมเก่งมากเลย คือเก่งกลัวมันหักนะ เสียวมากเลยดัดมันไม่กล้าดัดแรงอ่ะ เจอหักไปกี่ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยว ปีที่แล้วประมาณสี่ตัวหรือสามตัวไม่แน่ใจ มันเลยแยงๆไงไม่รู้ หักอ่ะมันก็ ยังไงอ่ะถ้าหักแล้วจริงๆอ่ะผมไม่ตั้งใจมันหักเลย ใครดัดก็หักทั้งนั้นนะถ้ามันจะหัก นี่มันมันดัดมันมันหักแล้วมันก็จะเสียเวลาเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มด้วยคือไม่อยากให้หักอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าหักไหมตัวนี้ ผมใช้ซุปเปอร์ลีนรองตำแหน่ง บริเวณถ้วยคอล่างนะครับ เพราะมันคดบริเวณตำแหน่งถ้วยคอล่างพอดีอันเนี้ย ผมต้องใช้ซุปเปอร์ลีนรองครับ พอมันแกนโช้คมันเริ่มคืนตัวแล้วผมก็ขยับ ตำแหน่งรองตำแหน่งกดใหม่นะครับ มากดบริเวณ แผงคอล่างนะครับ ต่ำกว่าถ้วยคอล่างลงมาหน่อยนึงครับ ช่วงนี้ดัดหยาบครับ ดัดหยาบเนี่ยคือว่าต้องวัดแนว แกนโช้คแผงคอด้วยนะครับ ให้เป็นแนวเดียวกัน จริงๆอ่ะถ้าดัดอัดๆเลยอ่ะแต่ไม่กลัวหักอ่ะมันก็ไม่กี่ทีก็ได้แล้วนี่มันกลัวหักนะ ดัดปล่อยดัดปล่อยดัดปล่อยมันก็เลย เสียเวลาหน่อยครับ เสียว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 มันหักมากเลย ใจเราก็ไม่อยากให้มันหักเนาะ เพราะลูกค้าก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วก็เสียเวลาเราด้วย เสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย ผมใช้ไม้รองก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กรองไม้อีกอีกทีหนึ่งครับผม ดัดแล้วก็ปล่อยดัดแล้วก็ปล่อยไม่กล้าไม่กล้าดัดเยอะครับ ให้เหล็กมันค่อยๆคืนตัวทีละหน่อยครับ แต่ถ้ามันจะหักก็ไม่เหลือแล้วครับไงก็เหลือไม่เหลือ แต่ถ้ามันอยู่ใน limit ที่มันไม่หักก็คือไม่หัก ถ้ามันอยู่ใน limit ที่มันจะต้องเปลี่ยนยังไงมันก็หักครับ เจ้าของอนุมัติแล้ว ทำไมอนุมัติก็ไม่ทำครับ ถ้าไม่อนุมัติผมก็ไม่กล้าทำเหมือนกัน ก็ต้องให้เจ้าของเปลี่ยนเลย แต่ถ้าดัดก็ห้าสิบห้าสิบอะ ครับไล่ดัด ผมไล่ดัด โช้คก่อนครับ การดัดโช้คแผงคอก็มีแค่สองส่วนครับมีโช้คกับแผงคอ โช้คนี้ดัดโช้คครับ โช้คก็มีสามส่วนคือหนึ่ง ดัดให้เป็นแนวแกน ดัดให้มันเป็นแนวเดียวกับแกนโช้คแผงแกนแผงคอครับเอาโช้คแผงคอไปให้เป็นแนวเดียวกันอันที่สองดัดฉากครับ อันที่สามดัดให้ได้ระนาบครับ ดัดให้ได้เป็นแนวเดียวกับแกนแผงคอหมายความว่าไม่ให้บังโคลนหน้าท่อนหลัง เข้าไปติดเครื่องยนต์หรือติดตัวถังมากเกินไปครับ ดัดฉากหมายความว่าไม่ให้รถกินซ้ายกินขวาครับส่วนระนาบหมายถึงว่าไม่ให้ โช้คไปทางบังโคลนหน้าไปทางครับ เอ้ยโช้คไม่ให้ ล้อไปนะไปทางบังโคลนหน้าไปทางครับให้ล้อกับบังโคลนหน้าได้กลางกันเป๊ะเลยครับ เราดัดแล้วเราก็ต้องมาเร่งน็อตหน่อยนะครับบางทีน็อตมันยืดได้ครับ เดี๋ยวเราลองมา เช็คกันดูซิว่าที่เราดัดไปนะมันมันมันได้ผลยังไงบ้าง มันมันคืนสภาพมาบ้างไหม ฉากมันเป็นยังไง ระนาบมันเป็นยังไง แนวแกนโช้คแผงคอเราเช็คข้างบนแล้วครับ เวอร์เนียร์มันเป็นยังไงลองเช็คดู อ้าวอันนี้เวอร์เนียร์ไม่เช็คแสดงว่ายังไม่ได้ครับยังห่างไกล อืมมันหุบมากเกินไปครับแสดงเห็นชัดเลยอันเนี้ย ก็จับทางครับ กดแนวเนี้ยระวังด้วยนะครับอย่ากดแรงนะครับ กดแรงมันตีหน้าเอานะครับมันไม่ใช่แนวธรรมชาติของมัน ต้องค่อยๆกดกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยนะครับ ดัดแล้วก็ลองมาเช็คดูซิว่ามันได้มันมาไหม มันได้อย่างที่เราต้องการจะให้มันมาไหมให้มันกลายให้มันเป็นไหม เช็คดูครับ จะดัดฝั่งซ้ายดัดฝั่งขวา ครับดูครับไม่ไหนไม่ได้ ดัดฝั่งที่มันไม่ได้ครับฝั่งได้ไม่ต้องไปดัดนะครับ ใช้ไม้งัดหนึ่งหนึ่งครับการมันตีครับ ไม่ใช่งัดแล้วมันมันไม่ตีนะตีอยู่นะครับแต่ต้องระวังครับ มาหรือยัง ถ้าไม่มาเดี๋ยวให้คนไปตาม มาไหม เช็คดูสิ ดัดดัดเสร็จเอาเวอร์เนีย recheck อีกรอบหนึ่งครับ ดูซิมันเป็นยังไง ทางไหนที่มันไม่มา ไม่มาก็เติมนิดนึงครับ เติมนิดนึงครับ ครับผม เดี๋ยวเราลองดูซิว่ามาไหม ไม่มาให้คนไปตามนะบอกให้ เล่นไปปะโท เร่งน็อตหน่อยครับ อ่ะเป็นไง ระนาบได้ไหม หัวเนียได้ไหม ฉาก ได้หรือยังครับ ถ้าได้แล้ว แนวแกนโช้คแผงคอใกล้เคียงแล้วครับ แนวแกนโช้คแผงคอมันดัดพร้อมระนาบนะครับ ฉากได้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เหลือแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบซึ่งมันต้องดัดพร้อมกัน อ้าวขึ้นไปเช็คเฉยๆเหรอ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบต้องดัดพร้อมกันนะครับส่วนฉากได้ไปแล้วหนึ่ง เสร็จโช้คก็คือดัดแผงคอคือจบ ดัด ดัดโช้คก็มีสามส่วนที่บอกไปแล้วเนาะ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากฉากได้ไปแล้ว เหลือแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบซึ่งมันต้องดัดพร้อมกัน สองตัวนี้มัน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 ใช้ center ตัวเดียวกัน จุดใดจุดหนึ่งเสียก็อีกจุดหนึ่งก็เสียด้วย จุดใดจุดหนึ่งดีอีกจุดหนึ่งก็ดีด้วย ฉากได้ไปแล้วนะครับ ถ้าแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบได้ก็คือจบจบแล้วสำหรับโช้ค เหลือแค่แกนแผงคออันเดียว เดี๋ยวเราไปวัดกันดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่า อ่าถ้ามันได้แล้วไปแกนแผงคอเลย แกนแผงคอเสร็จเดี๋ยวกลับมารีเช็คอีกรอบก่อนส่งงาน ก็ เอาแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นมาก่อนครับ เครื่องมือมันครบมันก็ดีอย่างครับมันทำงานง่ายถ้าเครื่องมือไม่มีแท่นดัดแกนแผงคอมันก็ทำงานได้ครับแต่มันช้า เสียเวลาเราด้วย เครื่องมือครบมันก็ ทำงานได้เร็วขึ้นครับ แต่ว่าแท่นดัดแกนแผงคอหนักหนักมากยกสักปวดหลังหมดแล้ว เดี๋ยวลองเช็คดูครับว่าได้หรือไม่ได้ ไม่ได้อีกก็อีกรอบนึงไม่ได้ก็อีกรอบนึงไม่ได้ก็อีกรอบนึงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องซีเรียสครับ รอบนึงแป๊บเดียวครับ ผมจะให้เครื่องมือเป็นคนบอกผมนะครับว่าดัดไปทางไหน แล้วผมก็จะไม่ถอดโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับไม่ว่างานมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ผมจะตัดทั้งโช้คทั้งแผงคอเป็นหนึ่งเดียวกันเลยครับ ถ้าแกนแผงคอได้นี่คือจบแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ แกนแผงคอได้แล้วฉาก เหลือระนาบอีกอันหนึ่งครับ ฉากเอาเวอร์เนีย recheck ครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ Wave หนึ่งสองห้า i led ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัส ดี ครับ